เขาจะข้ามมาเรื่องของการแปลงเพศเพื่อความสมบูรณ์หยุดแค่นี้หรือว่าแปลงแล้วก็ไปหยุดข้างหน้า
ไม่มีรักแท้ในเพศที่สามมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราก็อาจจะไม่ต้องไปต่อ
แล้วก็คนที่เราอยู่ด้วยเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
ความอยากของเราเราเก็บไว้ก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการของเราก็กลับมาพบกันเช่นเคย แหมเมื่อวานนี้ก็หลายคนก็เต็มอิ่มเลยนะครับ กับเรื่องราวที่เรามาพูดคุยกัน ถ้าว่าไปแล้ว เราตามใจท่านอยู่แล้วนะครับในรายการทุกครั้งที่ออกมาไม่ทำให้ใครผิดหวัง อย่าลืมนะครับดูจนจบ แล้วก็จะได้อะไรเช่นเคยวันนี้ หลายคนก็บอกเอ๊ะ โลกนี้เนี่ย มันมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นใช่ไหม คำตอบ ท่านจะสรุปได้เองเมื่อดูรายการนี้จบ เพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเรา แซ่บสุดแซ่บนะครับทั้งสองท่านสวัสดีครับคุณไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อาจจะบอกโอ้โห เรายังไม่สรุปนะ ว่าเขาเป็นหญิงเป็นชายอะไรต่างๆคำจะเฉลยจะอยู่ท้ายสุด ไก่ไม่ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะแต่งตัวก็รู้แล้วว่าเพลิดสวยขนาดนี้
ค่ะ
บอกหน่อยได้ไหมว่า ชีวิตของเราเนี่ยกว่าจะถึงวันนี้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าต้องให้เล่านี้ยาวมากเลยนะคะแต่สรุป
ไม่ต้องยาวมากสรุปอ่า
<laughs> สรุปสั้นๆนะคะก็
คนที่ไหน
เป็นคนที่สุราษฎร์ธานีค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียนแล้วก็
แรงใต้ได้
แรงได้ค่ะแรงได้ฉับเลยค่ะ
อืม
<laughs> ก็โตมาที่สุราษฎร์ธานีค่ะตั้งแต่เรียนตั้งแต่ประถมมัธยมนะคะที่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าพอระดับมหาวิทยาลัยก็อยากจะมาเป็นเด็กกรุงเทพค่ะอยากจะมาเรียนที่กรุงเทพมหานคร
อืม เด็กเทพ
ใช่ค่ะอยากมาเป็นเด็กเทพค่ะ
อืม
<laughs> ก็จากนั้นก็ใช้ชีวิตเป็น ถ้าพ่อกับแม่มักจะออกตัวให้ลูกคนนี้เสมอว่าเออเป็นผู้ชายเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะท่าน
แล้วตกลงเนี่ยพี่น้องเนี่ย ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
แกเป็นพี่คนโตค่ะแล้วน้องมีน้องผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็น้องผู้หญิงเป็นคนสุดท้องค่ะ
อืมยังไม่จะบอกนะว่าไก่เนี่ยเป็นนายหรือนางสาวอะไรนะ
ค่ะ
เล่าชีวิตตอนเรียนนิดหนึ่ง
ค่ะตอนเรียนนะคะก็เรียนประถมก็สนุกมากค่ะคุณครูยิ่งมาตอนป สี่ ค่ะคุณครูให้ความเป็นอิสระในการที่เราจะเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ให้ทำกิจกรรมจากที่เคยโดนแบบมองว่าคนอื่นๆนะคะอาจจะไม่ได้รับโอกาสที่แบบยืนแถวหน้าตรงกลางเวลามีการแสดงเนี่ยเราก็จะได้รับโอกาสนั้นๆได้เป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนมือหนึ่งเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
อืม อืม
ณจุดๆนั้นนะคะก็รู้สึกว่าเออเราได้การตามใจการให้ทำอะไรที่เราอยากจะทำแล้วก็ทำออกมาคุณครูบอกว่าเออก็ทำได้ดีก็เลยให้โอกาสมาตลอด
การแต่งเนื้อแต่งตัวตอนนั้นเป็นยังไง
หัวโปกเลยค่ะอาจารย์คะ
เขาเขาบังคับไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นต้องเข้าเรียนตอนนั้นก็หัวโปกเลยค่ะจนแบบผมสั้นรองทรงเพิ่งมาได้ไว้รองทรงสูงตอนมปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นุ่งกางเกงกระโปรง
กางเกงค่ะยุคนั้นใส่กระโปรงไม่ได้ใส่กระโปรงก็แอบขโมยของน้องสาวมาใส่ค่ะอาจารย์ค่ะตอนที่ว่ามีการแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเวลาออกไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย
เวลาออกไปเที่ยวยุคนั้นก็ไม่ได้แต่งชุดผู้หญิงค่ะแต่งชุดผู้ชายปกติเลยค่ะอันนี้แอบเฉลยแล้วนะคะ
เฮ้ยยังยังยังไม่แน่ใจเพราะว่าดูสวยอย่างนี้เนี่ย
อืมค่ะ
ถ้าใครทายผู้ชายก็ไม่ใช่แล้วนะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม การ
ค่ะ
การนี่อาจจะบอกว่า สุภาพเรียบร้อย ไม่ไม่ปูดปัด หรือปูดปัด
ไม่ ปรู๊ดปร๊าดบางเวลาค่ะท่าน
เหรอตอนไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ในช่วงที่เป็นเวลาส่วนตัว อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าช่วงเวลาที่อยู่กับพื้นที่ปลอดภัย ก็จะแบบเป็นตัวเองได้ ก็จะปรื๊ดปร๊าดบางเวลา อย่างเงี้ย
ให้ผมทำงานกับคุณมานะตั้งอกตั้งใจทำงานเนี่ยสุภาพเรียบร้อยตลอด
คือ คือโดย โดย โดยพื้นฐานนิสัยเป็นคนเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าจะมีช่วงเฮี้ยวบ้างค่ะท่าน เป็นบางเวลา อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีช่วงแบบปลดปล่อยตัวเอง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อย่าเพิ่งนะยังไม่เฮี้ยวนะตอนนี้ยังไม่เฮี้ยวนะตอนนี้เรียบร้อยอะไรต่างๆก่อน
ค่ะ ยังยังค่ะ ยังค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดกันแล้วเนี่ย ตั้งแต่เรียนตั้งแต่เกิดมาเลยแล้วเริ่มเรียนเนี่ย คิดว่าโลกนี้มีแต่ผู้ชายกับผู้หญิงชายจริงหญิงแท้ คิดอย่างนั้นหรือว่ามาเปลี่ยนความคิดตรงนี้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ชายจริงหญิงแท้อย่างเดียวเมื่อไหร่
ถ้าสำหรับไก่เองไก่ไม่คิดเลยค่ะว่า มีแค่ชายจริงหญิงแท้ตั้งแต่เด็กๆเลยจะนิยามแล้วก็บอกกับตัวเองว่าที่ไหนมีฉันที่นั่นก็ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายตลอดเลยค่ะชอบคิดตอนเด็กๆจะเป็น feel จินตนาการสูงเหมือนว่าถ้าไป นั่งรถเมล์นั่งรถตุ๊กๆก็จะบอกตัวเองแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงผู้ชายนะมันมีฉันมีฉันอยู่แต่ว่าฉันเป็นอะไรนะตอนนั้นน่ะเราก็บอกว่า
อืม ก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ฉันอยากเป็นผู้หญิงฉันเราอะอยากเป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่าในความลึกๆของความคิดเด็กๆตอนนั้นก็คือมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงไม่ใช่แค่ผู้ชายแต่มันมีฉันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เราก็ยังไม่สามารถนิยามตัวเองได้ว่าเราคืออะไร
เราอยากเป็นผู้หญิงณจุดนั้นใช่ค่ะ
เราอยากเป็น เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าไอ้คนนี้เป็นกระเทยไอ้ตรงนี้ได้ยินเมื่อไหร่
อืม ตลอดเลยค่ะตั้งแต่เด็กเลยค่ะเพราะว่าจะตุ้งติ้งตลอดตั้งแต่มาเรียนเลยอย่างเงี้ยก็คำว่าเป็นกระเทยเป็นกระเทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ผู้ชายเขาจะใช้คำนี้ค่ะอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้เป็นตุ๊ดในยุคไก่ก็จะมีคำว่าตุ๊ดมาแล้วค่ะ
อืม อืม มีแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ ก็เรารู้สึกไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้เรารู้สึกว่ากดดันกับคำคำนี้อะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เพื่อนเรียกแต่พอโตขึ้นมาเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้วเราก็ รู้สึกว่าเราก็เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ สนุกกับมัน enjoy กับมันแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังแทนตัวเองว่าเทยเลยค่ะอาจารย์คะเทยอย่างนั้นเทยอย่างนี้จนไม่ได้แทนชื่อตัวเองสักเท่าไหร่สนุกกับคำคำนี้แล้วก็ยอมรับ
อืม อืม คือใช้เพศสภาพต่างๆไกลๆแบบนั้นไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรียกตัวเองว่าเทย
คุณการล่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เด็ก ๆ เหรอคะท่าน
ครับ
การก็เป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็จะเป็นในห้องจะมีเป็นแบบนี้อยู่คนเดียวค่ะ
เรียบร้อย
เป็นที่เป็นสาวห้าวอะค่ะเป็นสาวหล่อก็จะก็คือทั้งห้องจะไม่มีเลยมีการเป็นคนเดียวแล้วก็โชคดีที่ว่าที่โรงเรียนไม่มีการบูลลี่กันเขาก็จะบอกเออเธอเป็นเธอเป็นเงี้ยแล้ว
อืม อืม แล้วอยู่จังอยู่จังหวัดไหนจะได้
กรุงเทพค่ะ
มีลูกหลานส่งไปเรียน
กรุงเทพค่ะท่าน
โรงเรียนแถวไหน
โรงเรียนวัดสุวรรณารามอะค่ะบางกอกน้อย
อืมบางกอกน้อยโอ้
ค่ะ
ผู้บริหารดีนะใช้ได้เลย
ก็ ค่ะ สมัยนั้นคือสมัยนั้นก็จะมีอย่างพี่ไก่ค่ะก็คือจะมีตุ๊ดมีทอมมีดี้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เป็นแต่เผอิญในห้องเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งเดียวอยู่ตลอดตั้งแต่ปหนึ่งยันปหกมหนึ่งยันมหกก็ จะมีเราคนเดียวที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องเป็นคนที่นำในการจิตจัดกิจกรรมบ้างไหม
แต่ ไม่ค่อยค่ะเพราะอย่างที่ท่านพูดคือการจะนิ่งๆแล้วก็เรียบร้อยแล้วแบบไม่ได้โดดเด่นอะค่ะแต่ว่าในแก๊งเพื่อนนี่ก็คือเหมือนกับเราจะเป็นที่หนึ่งที่สองอยู่ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าในห้องนี่เราจะเก็บตัวคือจริงๆการเป็นคนขี้อายค่ะท่าน
อืม อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าเป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนค่ะ
แล้วเราคิดไหมว่าเอ่ออย่างไก่เขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาเขาเป็นผู้หญิงตลอดเวลา การที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายอยู่ตลอดเวลาไหม
คิดตลอดค่ะก็จีบผู้หญิงแต่มเอ้ยปฐมละปฐมก็
ว้าว
เหรอ
จีบไปนั่งเฝ้าหน้าห้องแล้วค่ะท่าน
อืม
รู้ค่ะแม่รู้ถึงแม่เรียบร้อยแล้วค่ะว่าอาจารย์เขาไปฟ้องว่าเนี่ยไปนั่งเฝ้าผู้หญิงอยู่หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอแม่ก็ฟ้องเลย
อืม
ในประมาณนั้นค่ะ
อ่ะมาทีนี้ในเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
ไก่ ที่บ้านเนี่ย คือคือเขา มีปฏิกิริยาอะไรบ้างไหมพอแสดงอะไรต่างๆออกมา เฮ้ยมันน่าจะแมนนะทำไมไม่แมนไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไก่เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ โตมาจากครอบครัวที่พ่อกับแม่ให้ปู่กับย่าเลี้ยงดูค่ะ พ่อกับแม่ส่งเงินให้อย่างเดียว เราก็ได้รับการอบรมจากปู่กับย่า แล้วก็เขาก็ดูแลมาตลอด การที่จะมานานๆที่พ่อกลับมาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็จะมีปฏิกิริยาที่แบบ เฮ้ย ทำไมลูกเดินตูดบิดอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีคำประโยชน์ที่ทักกันมาว่า เฮ้ย อย่าเดินให้มันตูดบิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
รู้สึกว่า เออ เราก็เป็นของเราอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้มีไม้แข็งที่จะมาแบบว่าบังคับไม่ให้เป็นหรืออะไรยังไงนะคะ
และปู่ย่าไม่ได้คิดอะไร
ไม่เลยค่ะ ปู่กับย่าเปิดฟรีมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เหมือนเขารู้อะค่ะว่าเราเป็น แต่เขาไม่เคยที่จะมาบอกว่า ทำไมต้องเป็น ต้องเป็นผู้ชายสิ ต้องเดินให้มันทำ ไม่มีคำแบบนี้หลุดมาจากปู่กับย่าเลย อาจจะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกว่า พอเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำ แล้วก็ คำเดียวของปู่กับย่าคือให้ตั้งใจเรียน
แล้วตอนนั้นพอพ่อบอกว่าเอ้ยอย่าไปเดินก้นบิดอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยความรู้สึกเราเป็นไง
อืม หืม ก็เสียใจนะคะ เพราะว่า เอ๊ะ จะเดินยังไงให้มันตูดไม่บิดอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะอาจารย์คะ
อื ม คุณการล่ะ
ของการโชคดีค่ะของการตากับยายเลี้ยงตากับชอบที่เราเป็นแบบนี้ แล้วก็แม่ก็สนับสนุนอีกว่าประมาณว่าเป็นไปเลยเพราะว่าของการเป็นพี่ชายสองคนและการเป็นคนเล็ก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาชินกับการที่ว่าเป็นผู้ชายแล้วก็ที่เหลือเป็นหลานสาวหมดเลยแล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นแบบเนี้ย เขาชื่นชมค่ะตานี่ชอบมากแล้วออกหน้าชูตากับลูกกับหลานคนนี้มากอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับทำให้เราเปิดตัวตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะแบบ
อืม
เต็มที่อะค่ะไม่ไม่ต้องปิดบังแล้วพอเราไปที่อื่นเรามั่นใจตรงที่เพศสภาพเราพอเราไปตรงอื่นเงี้ยเขาก็เหมือนยอมรับเราไกลๆแต่ก็มีบ้างค่ะที่ไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ได้เยอะค่ะท่าน
อืม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีพี่ชายสองคนใช่ไหม
ใช่อาจจะมีส่วนค่ะท่านเพราะว่า
อ่า
เล่นกันแบบไม่ไม่คิดว่าเราเป็นผู้หญิงอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
ติดแต่ต่อยมาทุกอย่างมาหมดเลยค่ะ
ได้หมดทุกอย่าง
มาหมดเลยค่ะท่านรับรับของพี่มาเต็มเต็มเลยค่ะ
อ่ะอันนั้นคือชีวิตครอบครัว
ค่ะ
แล้วมาตอนเข้าโรงเรียน
ค่ะ
แน่นอนละ อันนี้ก็ต้อง นุ่งกระโปรง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับใส่กระโปรง แล้วมาสลัดกระโปรงจริงๆแล้วมาใส่กางเกง ช่วงไหน
ตอนทำงานแล้วค่ะท่าน เพราะว่าตอนเรียนมหาลัยเรียนจบมหาลัยสวนดุสิตเหมือนกันก็ตอนนั้นก็เป็นกระโปรงแต่เป็นกระโปรงที่เราตัดตัดทรงให้มันตรงให้มันดูแบบมันแมนนะคะก็คือจะไม่ใช่กระโปรงเหมือนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกระโปรงตั้งแต่มมมต้นมปลายเราตัดได้แล้วค่ะก็จะตัดทรงที่มันสอบๆให้มันดูแบบแมนแมนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดพอพอมาทำงานก็ใส่กางเกงเลยค่ะท่าน
อืม แล้วทางนี้ล่ะเริ่มใส่กระโปรง
จุด จุดเริ่มต้นของไก่ก็เหมือนกับครูการเลยค่ะว่าได้ใส่กระโปรงตอนทำงานค่ะเพราะว่าตอนเรียนมาก็ต้องแต่งชุดเครื่องแบบผู้ชายนะคะเสื้อตัวใหญ่แต่ว่าก็จะปรับจากใส่เสื้อตัวใหญ่ตอนปี สี่สิบ นะคะก็พออยู่ปีสองปีสามเริ่มที่จะเปรี้ยวแล้วค่ะก็สามารถที่จะ เอ่อใส่พอดีตัวใส่เสื้อตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มที่จะใส่วิกผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นวิกผมสั้นนะคะเพราะยังไม่สามารถใส่ไว้ผมยาวได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วว่าเออผมสั้นแล้วก็ดูเป็นเจ้าพระดูน่ารักดีในตอนนั้นนะคะอาจารย์คะ แล้วก็มาใส่ชุด
ซึ่งตรงอ่าอ่าแล้วมาใส่ชุดตอนไหน
มาใส่ชุดกระโปรงก็คือตอนทำงานแล้วค่ะก็ตอนแรกสมัคร ทำงานที่สวนดุสิตนะคะก็ตอนแรกก็มาเป็นชุดผู้ชายค่ะแต่พออยู่ไปอยู่มาก็มันเป็นจุดเปลี่ยนที่บอกเฮ้ยเราอยากจะแต่งอย่างที่เราอยากเป็นแล้วรู้สึกเรามั่นใจแล้วก็รู้สึกสบายใจที่จะได้ใส่ชุดผู้หญิงนี่ค่ะก็เปลี่ยนมาใส่ชุดกระโปรงแล้วก็ชุดชั้นในก็ต้องเปลี่ยนเป็นผู้หญิงหมดเลยนะเนี่ยค่ะ
อืมทีนี้เรื่องของสภาพภายนอกการดูการสัมผัสเนี่ยเราพอเข้าใจกันแล้ว อยากจะล้วงลึกอีกนิดหนึ่งเรื่องของจิตใจ นะครับ แน่นอนอย่าง ครูการเนี่ย
ค่ะ
จิตใจลึกๆแม้จะห้าวหาญอย่างไรก็ตามเล่นโลดโผนแบบผู้ชายยังไงก็ตาม ไอ้จิตใจที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมันมีแฝงอยู่บ้างไหม
คิดว่ามีค่ะท่านเพราะว่าหลายคนจะพูดว่าจริงๆแล้วเราดูอ่อนโยนกว่ากว่า
อืม
กับผู้หญิงจริงๆซะอีกอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีโมเมนต์ที่แบบใส่ใจห่วงใยมากกว่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเข้าถึงผู้หญิงได้ง่ายค่ะท่าน
เวลาอยู่กับแฟนหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
อืม
กับกับ
<laughs>
กับทุกคนค่ะกับทุกคนค่ะ
อ๋อ
จุดเด่น ของการที่เราเป็นอย่างเนี้ยที่เรามีความภูมิใจมากที่สุดของครูการเนี่ยคืออะไร
คือการรู้สึกว่าการเป็นแบบนี้และการไม่ได้เป็นอันตรายกับใครแต่การกลับ support ในความรู้สึกตัวเองว่าตัวเอง support ทุกความรู้สึกของคนอื่นได้
อืม
เลยเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราแม้กระทั่งภายนอกเราจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่คนสัมผัสเราจริงๆแล้วจะรู้ว่าเราเป็นคนไม่มีพิษมีภัย
ซึ่งตรงนี้เขาพูดว่าเป็นคนจิตใจดี
ค่ะท่าน
ได้เนาะ
น่าจะได้ค่ะท่าน
นะฮะอืมแล้วทางนี้ล่ะ
ค่ะ
ถ้าของไก่นะคะก็อยู่มาที่ การที่เราได้มีความเป็นผู้หญิงมันก็เป็นภาษีที่รู้สึกว่าตัวเองมีทำอะไรมากได้มากกว่ายิ่งขึ้นกว่าผู้หญิงในเพื่อนเรียนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องการเย็บปักถักร้อยอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราเป็น value ให้กับตัวเองที่รู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้มากกว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะการยอมรับในโรงเรียนของครูเองที่โดยเฉพาะครูคหกรรมจะชอบมากค่ะแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกจุดโฟกัสของเราจะอยู่ที่การทำขนมทำอาหารทำเครื่องดื่มค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปต่อณจุดนั้นเพราะว่าเรามองว่าในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ความเป็นนิเทศศาสตร์มันบูมมาก
อืม
เป็นอย่างเราสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือการเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะอาจารย์ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดขายจุดคาดหวังไว้เลย
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยหลายๆคนพอมาถึงจุดนี้แล้ว เขาจะข้ามมาเรื่องของการแปลงเพศเพื่อความสมบูรณ์
ค่ะ
ตรงนี้ หยุดแค่นี้หรือว่าแปลงแล้วก็ไปหยุดข้างหน้า ลองเปิดเผยนิดนึง
ถ้าเรื่องการแปลงเพศณจุดสำหรับความคิดของไก่ณตอนถ้าย้อนไปตอนเป็นเด็กเป็น ยุช่วงเรียนนะคะก็มีความคิดที่ว่าเราจะต้องประหยัดเก็บเงินแล้วก็เข้าไปสู่การแปลงเพศทรานตัวเองให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอยากมีหน้าอกเป็นผู้หญิงอยากแปลงเพศแต่ว่าก็ณจุดนั้นความคิดเด็กๆเหมือนเพื่อนๆทั่วไปเลยค่ะ
อืม อยากมีอยากเป็นอืมอืม
อยากมีอยากเป็นอยากแปลงนะคะแล้วก็ทำเพื่อใคร
อืม
โอ้ทำเพื่อแฟนเราจะต้องมีแฟนเราต้องเหมือนผู้หญิงทุกกระเบียดนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะณจุดความคิดตอนนั้นนะคะ
อืม แล้วมาเปลี่ยนตอนไหน
จุดความคิดนั้นก็หายไปก็
หายไปเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินเหรอ
เงินมีเลยค่ะอาจารย์หามีเยอะมากด้วยใช่ค่ะ
เตรียมพร้อมเลย อืม
เก็บจนรู้สึกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลอัพราคา
เฮ้ยตอนตอนตอนเก็บตรงนั้นเนี่ยมีแฟนยัง
ตอนนั้นก็มีครบครบค่ะมีแฟนตอนอยู่ปีสองปีสามปีสามค่ะช้ามากนะคะณตอนนั้น
แต่เงินได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง
ใช่ค่ะประหยัดค่าขนม
ไม่ได้ว่าไป ใครมาให้อะไรไม่ใช่
เสี่ยไม่เลี้ยงค่ะตอนนั้นไม่ไม่สวยพอที่จะมีเสี่ยเลี้ยงอาจารย์ค่ะก็คือ
อืม
ได้เงินค่าขนมก็เก็บประหยัดไว้เก็บไว้เป็นเงินก้อนหนึ่งค่ะ
เพื่อที่จะแปลงเพศ
แปลงเพศทำหน้าอกก่อนค่ะตอนแรก
แล้วทำหน้าอกไหม
ไม่ได้ทำค่ะใช้การเช็คฮอร์โมนอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น
แล้วแปลงเพศไหม
แปลงเพศก็ยังค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะอะไร
จุดความคิดมันเปลี่ยนไปว่าเรารู้สึกเรา สบายใจแล้วก็อยู่แบบนี้มันก็โอเคแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องแปลงแล้วก็จะเป็นในการเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นทรานที่เต็มตัว
อ้าวแล้วเวลามีแฟนอะไรต่างๆไม่ทำให้แฟนมีความสุขเพราะว่าเอ้ยเราก็ เต็มตัวแล้ว
ค่ะ
ไม่คิด
ตอนแรกก็มองว่า คำคมคำคำตอบนางงามนะคะ ก็คือไม่มีรักแท้ในเพศที่สามมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราก็อาจจะไม่ต้องไปต่อ แล้วก็ไม่ต้องไปต่อแบบเป็นผู้หญิงสมบูรณ์แบบ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ มันก็จะมาโป๊ะจับโป๊ะได้ตลอด ถ้าเกิดกรณีที่แปลงแล้วเราจะเออหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคำนี้ก็เหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆทำการแปลงกันแล้ว แล้วก็จะบอกว่าเหมือนโดนรถสิบล้อทับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งทำหน้าอกแล้วก็การแปลงเพศเนี่ยมันใครก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทนความเจ็บปวดตรงนั้นได้ไหม แล้วถ้าเกิดทนไม่ได้เราตายคาเตียง หรือว่าแปลงแล้วตายไม่ได้ใช้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้เสียดายตังค์เก็บตังค์ไว้แล้วก็เอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
น่า สรุปมาตอนท้ายนะ คุณการล่ะ
การคิดตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าอยากเปลี่ยนทุกอย่างเป็นผู้ชาย
อืม
คิดมาตั้งเด็กแล้วก็คิดเหมือนพี่ไก่ค่ะว่าจะเก็บเงินเก็บทุกอย่างเพื่อให้เราเปลี่ยนไปทีละ step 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 ค่ะ
แล้วทำได้ไหม
ทำได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ <laughs> เพราะว่าแม่ยอมรับจริงแต่แม่ชอบที่เราเป็นแบบเนี้ยหมายถึงว่าไม่ห้าวหาญเออไม่เป็นกล้ามไม่มีหนวดไม่มีเคราไม่แปลงทุกอย่างคือเป็นแบบเนี้ยชอบเลย
อืม
คืออย่างส่วนบนในการจัดการและมันแม่ก็ยังรับได้แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็น take ฮอร์โมนหรือว่าไปเปลี่ยนข้างล่างปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นผู้ชายเต็มตัวเขาจะไม่โอเคแล้วก็คนที่เราอยู่ด้วยเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็รู้สึกว่างั้นโอเคเรา
อืม
ความอยากของเราเราเก็บไว้ก่อน ก็ฝังมันไว้ค่ะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังมีความสุขดีค่ะ
อืม ยังมีความมันยังมีความอยากในนั้นอยู่ไหม
คือความอยากมันมีอยู่ตลอดเวลาค่ะท่านแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยหลายอย่างปัจจัยหลายอย่างเพราะเราไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวค่ะเรายังมีครอบครัวยังมีคนที่อยู่ข้างกายแล้วถ้าเราทำแล้วสบายใจคนเดียวแต่ว่าคนข้างกายเราไม่สบายใจเราก็ไม่อยากทำค่ะ
ครับ อืม ทั้งสองคนเนี่ยจิตใจดีจริงๆนะมีอะไรต่างๆควบคุมอารมณ์อะไรต่างๆได้ เคยหลุดบ้างไหม หลุดแบบว่าไอ้ โมโหสุดขีดอะไรต่างๆไอ้ตรงนี้มันมีบ้างไหม
ถ้าสำหรับไก่ท่านหลุดแล้วแบบ feel ฮอร์โมนเพศชายพุ่งพล่านอย่างเงี้ยแบบอยากจะต่อยคนไม่มีค่ะอาจารย์คะ
เออ เออมันทำไม
มีแค่จะแบบโทษตัวเองอย่างเดียวเก็บกับตัวเองแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแค่นั้นค่ะ
อืมเคยร้องไห้บ่อยไหม
จะไม่ได้แบบ ร้องบ่อยค่ะร้องร้องตลอดค่ะณตอนเด็กๆนะคะเพราะว่าคุณแม่มาอยู่กรุงเทพไก่ก็อยู่ที่สุราษฎร์ธานีตอนนั้นจะร้องทุกคืนเพราะเราคิดถึงแม่เราอยากจะอยู่กับแม่แต่ทำไมแม่หายตัวไปแต่ว่าทุกวันนี้ก็ชดเชยทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าก็เลือกที่จะมาใช้ชีวิตกรุงเทพเนื่องจากมาอยู่กับแม่ค่ะ
อืม อันเนี้ยก็แสดงว่า อารมณ์ผู้หญิงเนี่ยมีอยู่แล้วร้องไห้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ถ้าคิดอย่างนั้นทางโน้นร้องไห้บ้างไหม
น้อยค่ะ มันร้องไม่ออกค่ะท่าน
เพราะอะไร อืม
มันมันมันสาหัสจริงๆก็ถึงจะแบบจะร้องสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือดีใจมีร้องไห้บ้างแต่
ร้องด้วยความปลื้ม
เสียใจ ด้วยปลื้มคือเราเหนื่อยกับมันแล้วพอผลออกมาเฮ้ยคือคือตอนนั้นคือเรียนปอโทอะค่ะท่านแล้วเราเหนื่อยสาหัสมากเพราะทำงานห้าวันแล้วเรียนอีกอย่างเงี้ย
อืม
พอคะแนนออกมามันเกรดเฉลี่ยมันสูงจนเราแบบอันนั้นอะแค่ร้องไห้แต่พอเสียใจอะไรมันรู้สึกมันอยู่ข้างในมันมันร้องไม่ออกค่ะท่านเคยพูดกับคนข้างตัวว่าทำยังไงก็ได้ให้ร้องทีเพราะว่ามันจะได้เป็นการระบายอย่างเงี้ยแต่มันมันร้องไม่ออกค่ะท่านเราเรารู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าเราร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนี่ไงสองคนเนี่ยนะลองคิดกันใช่ไหมอันนี้เขาจะร้องไห้
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาเป็นผู้ชายแต่ว่า ไอ้ความเก็บกดที่จะเป็นผู้หญิงเนี่ยมันทำให้ร้องออกมา
ค่ะ
ทางโน้นเนี่ย นะเป็นผู้หญิงเออร้องไม่ออกเพราะมีความอดทนของผู้ชายหรือเปล่า
มันร้องไม่ออก ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะแต่เดี๋ยวจะให้ทิ้งท้ายจริงๆคำถามสุดท้าย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำชายหรือหญิง
ตั้งแต่เด็กเข้าห้องน้ำชายค่ะ ถ้าอยู่ประถมจำได้เลยว่าเข้าห้องน้ำชายแล้วโดนเพื่อนแกล้งนะคะ แต่ก็ยังไงก็ยังจะเข้าห้องน้ำชายอยู่เพราะว่าห้องน้ำหญิงเหมือนครูจะไม่ให้เข้าณจุดนั้นเราก็จะเชื่อครู
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะอั้นไม่เข้าค่ะ ถ้ากฎจะนี้ต้องเข้าแต่ตอนเด็กๆนะคะ
อืม
แต่ว่าพอโตขึ้นนะคะ ก็เข้าห้องน้ำหญิงตลอดค่ะอาจารย์คะ
เข้าห้องน้ำหญิงตั้งแต่เรียนมัธยม
มัธยมใช่
แล้วก็มามหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ
ครูการครับ
การเข้าห้องน้ำหญิงตลอดจนปัจจุบันก็เข้าห้องน้ำหญิง แต่ว่าการจะเจอปัญหาค่ะ พอเข้าไปปุ๊บ ผู้ชายเข้ามาทำไมอ่ะ
อืม
ออกไป แล้วเราก็เดินออกด้วยความซื่อ แล้วเราก็เออ
อืม
เราก็ไม่ใช่เนี่ย เราก็เดินเข้าไปใหม่ หรือบางทีการอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้หญิงเดินเข้ามา อุ๊ย ขอโทษค่ะ เดินออกไป แล้วเขาก็เดินเข้ามาใหม่ เขาก็งง แล้วเขาก็มองเรา จนเป็นปมในใจว่าจะเข้าห้องน้ำชาย เราก็รู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
อืม
จะเข้าห้องน้ำหญิง บางทีต้องอั้นเหมือนพี่ไก่ แต่ว่าบางทีที่ไม่ไหวจริงๆ หรือเราชอบไปล้างมืออย่างเงี้ย กินเสร็จต้องล้างมือล้างปาก เราจะบอกว่า ต้องส่งเสียงคุย เพื่อให้เขารู้ว่าเราเป็นผู้หญิง มันเป็นมันทำให้เราขยายการเข้าห้องน้ำค่ะ
อืม
แต่ว่า ด้วย ด้วย ด้วยที่เรายังไม่แปลง ก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะเข้าของผู้ชายซะทีเดียว เพราะว่า บอกตรงค่ะ มันไม่สะอาด
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกอยากจะเปลี่ยนจากเข้าห้องน้ำชายบ้างนะคะ แต่ว่าร่างนี้ก็ไม่สามารถนะคะอาจารย์คะ
<laughs>
ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผู้ชายเขาจับอะไรแกล้งเรา
อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการอยู่ลึกๆนะคะอาจารย์คะรู้สึกอยากจะลองเข้าห้องน้ำชายดูบ้างค่ะ
อยากบอกอะไรกับท่านผู้ชม ในกรณีที่ว่าเอ้ยโลกนี้เนี่ย ไม่ใช่มีแค่ผู้ชายผู้หญิงเท่านั้นนะ แล้วเราจะได้ไม่เป็นส่วนเกินเชิญไก่
ถ้าไก่นะคะอยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะที่บนโลกใบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วมันมีความหลากหลายในหลายๆด้านทุกๆอย่างเลยค่ะในโลกใบนี้นะคะไม่ได้มีแค่ผู้หญิงผู้ชายจริงๆนะคะในเรื่องเพศอาจจะนิยามกันได้แค่ว่าในประเทศไทยอาจจะนิยามกันแค่เพศชายเพศหญิงที่ทำอะไรถูกต้องตามกฎหมายแต่จริงๆแล้วอะค่ะถ้ามองลึกๆไปในความเป็นชายก็มีความต่างมีความหลากหลายความเป็นหญิงก็มีความต่างมีความหลากหลายเช่นเดียวกัน ก็อยากจะมองว่าทุกอย่างมันมีความหลากหลาย การที่จะต้องเปิดโอกาสหรือว่าเปิดใจให้กับคนบางคนอย่างเงี้ยแต่ว่ามันข้ามจุดนั้นมาแล้วสำหรับสังคมไทยแต่ว่าอยากให้เราทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่เคารพกันว่าเออนี่เป็นท่านอาจารย์นี่เป็นคนคนนี้นี่เป็นครูการนี่เป็นไก่จะอยู่ด้วยอย่างมีความสุขมากกว่าแล้วก็อยากจะขอบอกกับน้องๆนะคะทุกๆคนลูกสาวหรือว่าน้องๆทั้งหลายที่จะเดินทางสายนี้แล้วนะคะก็อยากจะบอกฝากไว้นะคะว่าเราพยายามอยู่กับตัวเองแล้วก็มองตัวเองแล้วก็อยู่ในจุดที่ใครเตือนแล้วเราฟังเราจะมีความสุขแล้วก็จะอยู่ในสังคมนี้ได้แต่ถ้าวันหนึ่งเรา
อืม
อยู่แล้วใครเตือนไม่ได้เตือนไม่ฟังอันนั้นน่ะเราจะมีความทุกข์มากกว่าค่ะ
เชิญครับครูการครับ
ส่วนการการตอนแรกคือณช่วงแรกเนี่ยก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนเพราะว่าตัวเองอ่ะส่วนหนึ่งได้รับความให้คำปรึกษากับเด็กเด็กจะเข้ามาเด็กเด็กที่เป็นเพศที่สามเนี่ยจะเข้ามาขอคำปรึกษาประมาณว่า แม่แฟนรับไม่ได้หรือบ้านตัวเองรับไม่ได้ซึ่งเราก็มองว่าทำให้เขาเห็นยืนยันให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นไม่เสียหายไม่ได้ทำใครเดือดร้อนและเราต้องไม่ทำให้เดือดร้อนจริงๆนะเพื่อทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยการที่เราเป็นแบบเนี้ยเราสร้างความสุขให้ตัวเองได้สร้างความสุขให้ครอบครัวได้และที่สำคัญเราเราสามารถทำสิ่งดีๆให้กับสังคมอีกได้ไม่ว่าเราจะเป็นจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่แล้วก็ส่วนน้องที่เป็นคือเราเป็นแล้วอ่ะเราก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนอะเพราะมันทำให้เห็นว่ามุมมองไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็เป็นคนดีได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เวลาที่เราพูดคุยกันผมเชื่อแน่ว่ามันอยู่ในใจของท่านผู้ชม นะครับ คำเฉลยไม่ต้องบอกละถ้าตั้งใจชมตรงนี้แล้วรู้แล้วคืออะไร แต่อย่าลืมนะครับ โลกนี้ไม่ใช่มีเฉพาะผู้ชาย และก็ผู้หญิงเท่านั้น เปิดใจรับ แล้วเราก็จะอยู่กันด้วยความสุข แล้วก็เต็มอิ่มทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่าอันนี้แหละครับคือความจริงที่ท่านผู้ชมลองกลับไปคิดไตร่ตรอง และแน่นอน พบกันครั้งหน้าจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆได้มาพูดคุยกันไม่ผิดหวังแน่ครับสำหรับรายการนี้ เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ